ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เรียนจบมา2 part แล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มใน part ที่ 3 ค่ะ EP ที่ 1 นะคะ ซึ่ง part นี้ก็จะมีแค่ไม่กี่ EP นะคะ part นี้ค่ะจะเป็นเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน เราจะใช้สูตร ซึ่งจาก part ที่แล้ว แล้วก็ EP ที่แล้วนั้นนะคะ ลูกจะเห็นว่า เราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ย เราจะใช้บทนิยาม แต่จริงๆแล้ว พอเราแทนค่าลงไปในนิยามเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่า เราแทนค่าแล้วมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก เราก็เลยใช้กฎ4ขั้นนะคะ ซึ่งไอ้กฎ4ขั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากตอนที่ตัวแปร x ซึ่งสิ่งที่ครูยกตัวอย่างให้ก่อนหน้านี้มันแค่เป็น x กำลังสอง แต่พอ x ที่เลขชี้กำลังเยอะๆ มันก็คงจะค่อนข้างยุ่งยาก เพราะลูกต้องกระจายโดยใช้ทวินามนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอนุพันธ์ของฟังก์ชันการใช้สูตรนะคะ เรียนจะต้อง ทบทวนว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน การหาอนุพันธ์ของ y อนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x เทียบกับตัวแปร x เราจะเขียนแทนด้วย dy by dx หรือเราอาจจะเขียนเป็น f prime x ถ้าเป็น fx นะคะ หรือ y prime ก็ได้ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน y อนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เทียบกับตัวแปร x เราจะนิยมเขียน y เท่ากับ fx แบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเราหาอนุพันธ์เราอาจจะใช้ y prime หรือ f prime x ก็ได้ นอกจากนั้นอาจจะเป็นอนุพันธ์ของ s เทียบกับตัวแปร t นะคะ มันเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน s เท่ากับ ft แบบนี้ค่ะ เราอาจจะเขียนแทนด้วย ds by dt หรือ f prime t หรือ s prime แบบนี้ก็ได้ ซึ่งต่อไปลูกก็อาจจะเจอตัวที่มันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช่ในตัวแปรนี้ก็ได้ ค่ะ คลิปนี้เราก็จะไปดูเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะคะ ครูขี้เกียจเขียนสูตรใหม่ แต่ในแต่ละสูตรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ลูกดูแต่ละสูตรเลย สูตรที่ 1 มันเป็นการ diff ค่าคงที่มันจะมีค่าเท่ากับ 0 dx by dx เท่ากับ 1 ให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปลงลึกรายละเอียดอีกที ตัวนี้ค่ะมันเป็นตัว c ที่คูณอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วเราก็ก่อนที่เราจะ diff เราก็ดึง c ออกมาก่อน ถ้าฟังก์ชันนั้นอยู่ในรูปของการบวกลบเราก็ diff เข้าไปทีละพจน์ แล้วก็ถ้ามันอยู่ในรูปผลคูณ สูตรผลคูณคือเอาตัวหน้า diff ตัวหลัง บวกตัวหลัง diff ตัวหน้า ตัวหน้าของครูครูจะใช้เป็น u กับ v เหตุผลที่ใช้ u กับ v ก็เพราะว่าในสูตรเนี้ยลูกจำเป็นที่จะต้องใช้ในอนุพันธ์ของฟังก์ชันอดิศัยด้วย ซึ่งเราจะได้เรียนใน part ต่อไปนะคะ ในส่วนของ u ต่อไปเนี้ยมันอาจจะเป็นตรีโกณมิติ อาจจะเป็น exponential หรืออาจจะเป็นลอการิทึมก็ได้ ถ้ามันอยู่ในลักษณะของเศษส่วนแบบเนี้ย มันจะเป็น 1 ส่วน v กำลัง2คือ 1 แล้วก็ส่วนตัวส่วนกำลัง2แล้วก็ v diff u บวก u diff v จริงๆแล้วสูตรเนี้ยค่ะ ไอ้ก้อนเนี้ยค่ะ ไปแทนที่เลข 1 แต่เวลาเราเขียนเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเขียนเศษส่วนซ้อนๆกันเนี่ยมันลำบาก เราก็เลยเขียนในลักษณะเช่นนี้ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่อยู่ในรูป u กำลัง n ในตัวนี้ค่ะ ครูจะให้ u เนี่ยเป็นตัวแปร x ไว้ก่อน ให้ลูกเอา n มาคูณข้างหน้า แล้วตามด้วย u ยกกำลัง n ลบ1แล้วต้องไม่ลืม diff u อีกทีหนึ่ง diff u ตัวนี้มันก็ diff ไปตามสูตร1ถึง7นะคะ ทีนี้ลูกไปดู ครูจะให้ลูกดูตัวอย่างการใช้สูตรที่ 1 อันนี้ครู export ไฟล์มาเป็น PDF มันก็เลยโอเค หมายความว่าเราสมมุติว่าเรามี y เท่ากับเลข 2 เป็นฟังก์ชันแบบนี้ พอเรา dy by dx คือเรา diff ก้อนเนี้ย diff 2 มันจะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นคือเลข 2 ตัวนี้เป็นค่าคงที่ ไม่ว่าจะเป็นค่าคงที่ตัวเลขใดๆ diff แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอ อันนี้ต้องจำค่ะ อันนี้ต้องจำ ต่อไป อันนี้ครูมีตัวอย่างข้อที่ 3 ด้วยนะคะ เราก็ diff ค่าคงที่มันก็มีค่าเท่ากับ 0 ต่อไปสูตรข้อที่ 2 ค่ะ สูตรข้อที่ 2 dx by dx เท่ากับ 1 อันนี้ค่ะ ครูจะบอกลูกว่ามันรวมถึง ds by ds dt by dt ซึ่งลูกจะเจอต่อไปค่ะ dy by dy มันจะมีค่าเท่ากับ 1 หมดเลยนะคะ ต่อไป อันนี้ผิดนะคะที่ครูเขียน dy ตรงนี้มันต้องเป็น dx by dx นะคะ อันนี้ครูเขียนผิดนะ เอกสารไม่ค่อยได้ตรวจสอบผิดอยู่เรื่อย มันรวมไปถึง dz by dz มันรวมไปถึง dt by dt เห็นแล้วนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะ สูตรไม่ได้ยาก สูตรข้อที่ 3 ค่ะ สูตรข้อที่ 3 เนี่ย มันจะเป็นสูตรที่เราจะมันจะมีค่าคงที่คูณกับมันอยู่ ค่าคงที่คูณกับมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ลูกดึงค่าคงที่ออกมาก่อน แล้วเราก็ค่อย diff u เราจะต้องดูว่า u มันอยู่ในลักษณะเช่นไร อย่างโจทย์ข้อนี้ u ของมันคือเลข 2 พอลูก diff เนี่ย ลูกก็ดึง 2 ออกมาค่ะ แล้วมันตามด้วย diff u u ของมันคือ x แต่ dx by dx มันมีค่าเท่ากับ 1 ตรงนี้ได้2คูณ1ซึ่งเท่ากับ 2 นั่นเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันดึง 7 ออกมา แล้วก็ dx by dx ตรงนี้ก็ดึง 85 ออกมาเห็นไหมคะ มันจะได้ 85 เพราะว่า dx by dx เท่ากับ 1 ต่อไปค่ะ สูตรข้อที่ 4 สูตรข้อที่ 4 ค่ะ มันจะเป็นตัวที่มันอยู่ในรูปของการบวกลบกัน มันไม่จำเป็นว่ามันต้องมีแค่ 2 พจน์นะคะ มันอาจจะมี 3 พจน์ 4 พจน์ 5 พจน์ก็ได้ แต่ในที่นี้เราขอแค่ 2 พจน์ก่อน ให้นักเรียนดิฟเข้าไปทีละตัวค่ะ d3 d3 by dx d9x by dx พอดิฟ3มันใช้สูตรที่ 1 ดิฟค่าคงที่มันมีค่าเท่ากับ 0 เราก็เขียน 0 เลย ตรงนี้ค่ะเราดึง 9 ออกมาก่อน พอเราดึง 9 ออกมาเสร็จปุ๊บ มันจะเป็น 0 บวกกับ 9 คูณ 1 เพราะว่า dx by dx ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งมันก็ตอบ 9 นะคะ ต่อไปไอ้ก้อนนี้ค่ะ ไอ้ก้อนนี้ครูจะขอบทแทรกนิดนึงค่ะ ก่อนเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูจะขอบทแทรกโดยครูจะกระโดดไปในสูตรข้อที่ 7 เลยนะคะ สูตรข้อที่ 7 เลย มันเป็น du กำลัง n by dx หมายความว่า u ของลูกก้อนนี้คือเลข 5 ตัวอย่างนะคะ เอ้ยโทษ u ของลูกคือเลขตัว x ค่ะ แล้วก็ n ของลูกก็คือเลข 5 เวลาดิฟลูกก็ดึง 5 อ๋อ นี่ทำไมครูดึง 4 ลงมา นี่ครูผิดอย่างไม่น่าให้อภัย นี่ผิดนะคะ เอาใหม่นะ โจทย์ข้อนี้ค่ะ พอลูก dy by dx ค่ะ ลูกก็ดึง 5 ลงมาค่ะ ดึง 5 ก็คือตัว n ตัวนี้นะคะ ตามด้วย u u ของลูกก็คือตัว x ค่ะ ลูกก็ตามด้วย u ก็คือ x ยกกำลัง n n คือ5ลบ1แล้วมันตามด้วย dx by dx ค่ะ ซึ่งตัวก้อนนี้มันก็ตอบ 5x ยกกำลัง 4 เพราะว่า dx by dx มันมีค่าเท่ากับ 1 ตอบแล้วนะคะ ตรงนี้ก้อนนี้ผิดนะ ต่อไปข้อที่ 2 เหมือนกันค่ะ ข้อที่ 2 ตัวนี้ค่ะ เปรียบเสมือนตัว n แล้วก็ก้อนนี้ค่ะ เปรียบเสมือนตัว u พอเราดิฟลูกก็ดึง4ส่วน3ลงมา แล้วก็ตามด้วย u ค่ะ ยกกำลัง4ส่วน3ลบ1ปัญหาของลูกบวกลบเศษส่วนไม่เป็นอีก4ส่วน3ลบ1จะได้1ส่วน3มันก็เลยได้4ส่วน3ตามด้วย x ยกกำลัง1ส่วน3เพราะว่า dx by dx ก้อนนี้เท่ากับ1นะคะ โอเค ถ้าโจทย์มันอยู่ภายใต้เครื่องหมายรากแบบนี้ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนซึ่งคลิปที่แล้วครูสอนให้แล้วนะคะ เป็นรากที่ n ของ a ยกกำลัง m จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วน n นะคะ ทีนี้พอเราเปลี่ยนตรงนี้ m ของลูกก็คือเลข 2 n ของลูกก็คือเลข 3 พอเราเปลี่ยนมันก็เป็น2ส่วน3 2ส่วน3ตัวนี้ค่ะเป็นตัว n แล้วก็ x เป็นตัว u เราก็ดึง2ส่วน3มา ตามด้วย2ส่วน3ลบ1ค่ะ มันจะติดลบ1ส่วน3เห็นไหมคะ แล้วมันก็ตาม dx by dx ก็เท่ากับ1เช่นเดิม ก้อนนี้ค่ะ เวลาเราตอบเวลาโจทย์มันอยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ โทษเวลาโจทย์อยู่ในรูปของค่าราก เวลาเราตอบนะคะ เราก็ต้องตอบให้อยู่ในรูปค่าราก โดยที่เราเอา 1 ส่วน x ยกกำลัง 1 ส่วน 3 ลงมาจากลบเปลี่ยนเป็นบวก มันจะได้ 2 ส่วน 3 แล้วก็ตามด้วยรากที่ 3 ของ x เฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ x กำลัง 1 นั่นเอง ก็เป็นคำตอบ โจทย์ถ้ามันอยู่ในลักษณะเช่นนี้ค่ะ ครูเขียนให้ดูดีกว่านะคะ เพราะว่าที่เขียนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ตัวนี้ค่ะ ลูกต้องแปลงเป็น x ยกกำลังลบ5 เพราะว่า 5 ตัวนี้เลขชี้กำลังของมันอะเป็นจำนวนเต็มแบบนี้ค่ะ ถ้าข้างบนเป็นตัวเลขเราไม่ต้องใช้สูตรที่เป็นเศษส่วนนะคะ แล้วลูกก็ดิฟก้อนนี้ได้เลยค่ะ dy by dx หรือว่า y prime ตัว n ของลูกก็คือ 5 ตัว u ของลูกก็คือ x คือตัว u เราก็ดึงลบ5ออกมา ตามด้วย x ยกกำลังลบ5แต่ลบ1นะคะ แล้วก็ dx by dx ก้อนนี้มันจะได้ลบ 5x ยกกำลังลบ6 dx by dx ก้อนนี้เท่ากับ 1 เหมือนเดิมเวลาตอบถ้าโจทย์ของมันมาในลักษณะของแบบนี้ลูกต้องทำเลขชี้กำลังของมันที่ติดลบให้เปลี่ยนเป็นบวก ก้อนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พอเราได้ถึงตรงนี้ก้อนนี้ไม่เฉลยละ ลูกดูตามนี้นะ พอเราได้ถึงก้อนนี้เสร็จปุ๊บ เราจะย้อนกลับไปสู่ในสูตรข้อนี้ได้ ในสูตรข้อนี้ก็คือว่าเราดิฟเข้าไป ครูจะขออนุญาตไปเขียนโจทย์อีกหน้าหนึ่งครูก็จะวุ่นวายแบบนี้ 2x กำลัง2ลบ 4x บวก5 2x กำลัง2ลบ 4x แล้วก็บวก5ก้อนนี้ก็คือ y เท่ากับตัวนี้ <coughs> เราจะดิฟก้อนนี้ละ วิธีการดิฟก็คือเราใส่ dy by dx หรือลูกจะใส่ y prime ก็ได้ แล้วเราก็ดิฟเข้าไปทีละตัวแบบนี้ค่ะ ถึงเครื่องหมายลบเราก็ลบ d 4x แล้วก็ by dx ถึงเครื่องหมายบวกเราก็บวก diff 5 by dx แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก้อนนี้เราใช้สูตรค่าคงที่ที่คูณกันอยู่เนี่ย เราดึงมันออกมาเลย ดึง 2 ออกมา แล้วมันก็ดิฟ x กำลัง2 by dx ลบดึง 4 ออกมา ตามด้วย dx by dx บวก 0 เพราะว่าดิฟค่าคงที่ค่ะ ต่อไปตัวที่เราจะดิฟก็คือตัวที่มีตัว d อยู่ข้างหน้าเท่านั้น ตัวที่ไม่มีตัว d อยู่ข้างหน้านั้น เราถือว่าเรา diff เสร็จแล้ว ตัวนี้ค่ะ เลข 2 ของลูกเปรียบเสมือนตัว n ตัว x ของลูกเปรียบเสมือนตัว u เวลาเรา diff เราเอา 2 มาคูณค่ะ เอา n มาคูณ ตามด้วย u ยกกำลัง n ลบ 1 แต่มันต้องตามด้วย du by dx แต่ u ของลูกเป็นตัว x ไง แล้วก็มันไปลบกับ 4 เฉยๆ เหตุผลเพราะ dx by dx ก้อนนี้เท่ากับ 1 สุดท้ายลูกก็จับมันมาคูณกันค่ะ2คูณ2ได้ 4 ตามด้วย x ยกกำลัง 1 ไม่ต้องเขียน dx by dx เท่ากับ 1 ไม่ต้องเขียนลบ 4 นี่คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ นี่คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้เนี่ย จริงๆแล้วครูให้ไปทำต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้เนี่ยค่ะ แต่ครูสอนไปหมดแล้ว ต่อไปค่ะ ไปข้อที่ 3 อีกข้อหนึ่ง x กำลัง 4 บวก x ลบ 12 อันนี้เป็นข้อที่ 2 นะคะ x กำลัง 4 บวก x ลบ 12 x กำลัง 4 บวก x แล้วก็ลบ 12 อันนี้เป็น y เท่ากับ เป็นข้อที่เท่าไหร่นะคะตะกี้ เป็นข้อที่ 3 ทีนี้ <coughs> เหมือนเดิมค่ะ เรา dy by dx ก็ต้องเท่ากับ ดึง diff x กำลัง 4 by dx แล้วก็บวก diff x by dx แล้วก็ลบ diff 12 by dx ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ diff ไปทีละตัว ไอ้ก้อนเนี้ยเราใช้สูตร u กำลัง n ตัว n ของมันคือเลข 4 ดึงลงมา ตามด้วย u คือตัว x ยกกำลัง n ลบ 1 ตามด้วย du by dx แต่ u เป็นตัว x บวก dx by dx เท่ากับ 1 เขียนเลยแล้วก็ลบ 0 ก้อนนี้ก็จะได้เป็น 4x กำลัง 3 dx by dx ก็เท่ากับ 1 ค่ะ แล้วก็บวก 1 คำตอบเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ต่อไปค่ะก่อนที่ <coughs> จะไปถึงสูตรข้อที่ 5 นะคะ สูตรข้อที่ 5 ครูจะสอนวิธีการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยวิธีลัดค่ะ โดยวิธีลัด เราจะใช้วิธีลัดได้ก็ต่อเมื่อฟังก์ชันพหุนามนั้นอยู่ในรูปของการบวกลบหลายๆพจน์แบบนี้ค่ะ โดยเราจะใช้สูตรข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 แล้วก็ข้อที่ 7 ค่ะ ยกเว้นข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 นะคะ ทีนี้วิธีการใช้สูตรลัด เช่นสมมุติครูยกตัวอย่าง y เท่ากับ 3x กำลัง 2 บวก 7x ลบ5แบบนี้ค่ะ วิธีใช้สูตรลัดลูกอาจจะใส่ y prime หรือ dy by dx ก็ได้ ช้าๆนะคะ ให้ลูกเอาตัว n ไปคูณกับค่าคงที่ที่อยู่ข้างหน้า นั่นคือ 3 ไปคูณ 2 ไม่ต้องใส่ตัว d เลยค่ะ ตามด้วย x ตามด้วยตัวแปรตัว u ของมันเนี่ยค่ะ ยกกำลังลบ1ไป ถ้าตรงนี้มันเป็นตัว x เนี่ย เราไม่ต้องใส่ dx by dx คือเราไม่ต้อง diff ไส้คือ diff u อะค่ะ เพราะ u มันคือ x ถ้าลูกใส่ dx by dx ก้อนนี้ค่ะ มันก็มีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งเราไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปบวก ถ้ามันเป็นตัวเลขแล้วคูณอยู่กับค่าตัวแปรที่เลขชี้กำลังของมันเป็นเลข 1 ลูกใส่ตัวเลขนั้นได้เลย เพราะว่ามันคือ 7 แล้วก็ dx by dx แล้วก็ถ้าเป็นค่าคงที่ลูกตัดทิ้งเลย เพราะมันคือเลข 0 ตรงนี้ลูกตอบได้เลยค่ะว่าเป็น 6x กำลัง 1 แล้วก็บวก 7 จริงๆกำลัง 1 ไม่ต้องใส่ นี่คือวิธีลัด ครูจะให้ลูกดูวิธีลัดต่อนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 y เท่ากับ1ส่วน2 x ยกกำลังลบ2บวก7 x ยกกำลัง1ส่วน7ลบ 3x ลบ x เฉยๆดีกว่านะคะ เหมือนเดิมค่ะ พอลูกใส่ dy by dx หรือใส่ y prime ลูกก็เอาลบ2มาคูณข้างหน้า1ส่วน2ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ลบ2แล้วก็ตามด้วย x ยกกำลังลบ2ลบ1เห็นไหมคะ เสร็จแล้วพจน์แรก ถึงพจน์ที่2ลูกบวกเป็น7คูณอยู่กับคูณเนี่ยใส่จุดหรือใส่วงเล็บก็ได้นะคะ1ส่วน7ค่ะ แล้วก็ตามด้วย x ยกกำลัง1ส่วน7แต่ลบ1ตรงนี้มันคือ dx by dx ค่ะ มันตอบ1แล้วลูกก็มาเคลียร์ค่ะ ตรงนี้ตัดกันได้เหลือลบ1 x ยกกำลังลบ3นี่คือพจน์แรก นี่คือพจน์แรก ต่อไปพจน์ตัดถัดไปค่ะ ลูกตัดได้7ค่ะ มันก็จะเหลือ1 x 7 1ส่วน7ลบออกเสีย1มันจะเหลือลบ6ส่วน7ครูเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น7ส่วน7นั่นเองนะคะ ก็ลบกันก็เป็นลบ6ส่วน7แล้วก็อย่าลืมลบ1ก้อนนี้ เพราะว่ามันมาจาก dx by dx ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้ว วันนี้ตั้งใจไว้เลยค่ะว่าจะให้จบทุกสูตรนะคะ ให้จบทุกสูตร มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก พอถึงก้อนนี้พอลูกดิฟลัดได้เนี่ย มันเหมือนกับลูกใช้สูตรข้อที่1 2 3 4 แล้วก็7มันเหลืออีก2สูตรค่ะ สูตรข้อที่5 ถ้าเราดิฟลัดเป็นมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย มันแค่ก้อนหน้าเปรียบเสมือนตัว u ค่ะ ก้อนหลังค่ะเปรียบเสมือนตัว v ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าลูก diff ก้อนนี้มันเป็นการ diff พีชคณิตเนี่ยลูกจับ2ก้อนนี้โทษค่ะถูกแล้วมันเป็นการ diff ฟังก์ชันที่เป็นเอกนามหรือว่าฟังก์ชันที่เป็นพหุนามเนี่ย ลูกจับมันคูณกันได้เลยค่ะแล้ว diff ลัดได้เลยแต่ก้อนนี้ครูไม่ให้ diff ลัดเหตุผลเพราะว่าครูต้องการสอนสูตรข้อที่5ให้ลูกนะคะอันนี้มันเป็น2ก้อนอยู่ค่ะ ก็จะเป็นก้อนแรกก้อนแรกเนี่ย 6x ตัวนี้ค่ะเปรียบเสมือนตัว u แล้วก็ 9x เปรียบเสมือนตัว v มันก็จะเป็น u เห็นไหมคะ diff v ค่ะบวก v ค่ะ diff u ค่ะ ตามสูตรเลยนะคะแล้วก็เรา diff 9x ก้อนนี้พอลูก diff ลัดลูกจะรู้เลยค่ะว่า diff 9x มันได้9มันได้9แล้วก็ dx by dx แล้วก็ diff 6x ก้อนนี้มันได้6ค่ะ สุดท้ายลูกก็ต้องจับมันมาคูณกันอยู่ดีอะเอา9ไปคูณ6ค่ะ9 6 9 5 45 9 6 54 9 6 54 54x บวก 54x ลูกก็ตอบ 108x ได้ นะคะเสร็จแล้วอ้าวโจทย์เพิ่มดีกรีความยากแต่โจทย์ข้อนี้ครูจะยกไปเขียนให้ดูใหม่หมดเลยนะคะเป็น x กำลัง2ลบ 4x y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x เป็นตัว u นะคะ ตัว v ก็คือ 5x กำลัง3 5x กำลัง3ก็คือตัว v เขียนไว้ก่อนค่ะก้อนนี้ทั้งหมดค่ะเป็นตัว u แล้วก็ก้อนนี้ทั้งหมดค่ะเป็นตัว v เราใช้สูตรข้อที่5ค่ะเราใส่ y prime เท่ากับ u เขียนเลยค่ะ u ก้อนนี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะคะลูกลอกมันเฉยๆแต่เรา diff v ก็คือ diff 5x กำลัง3 by dx บวก v ไม่ต้องทำอะไรลอกเฉยๆ diff u ก็คือ diff x กำลัง2ลบ 4x ค่ะ by dx พอถึงตรงนี้ถ้าลูก diff ลัดเป็นมันจะง่ายเพราะก้อนนี้ลูกสามารถ diff ลัดได้ นะครับ diff ลัดก้อนนี้ค่ะ 5x ก็เอา5คูณ3มันได้ 15x ยกกำลัง2เลขชี้กำลังของมันจะลดลงไป1แต้มเพราะฉะนั้นผล diff ก้อนนี้ตัวหน้าลูกต้องลอกมาค่ะ แล้วก็ตามด้วย diff ลัดก้อนนี้ค่ะมันจะได้เป็น 15x กำลัง2แล้วก็บวก 5x กำลัง3แล้วลูกก็มา diff ลัดก้อนนี้อีก ก้อนนี้ค่ะตัวนี้มันเป็นเลข1เอา2คูณ1ได้2ตามด้วย x ยกกำลัง1นี่คือพจน์แรก ลบกับพจน์ที่2 4x เลข4ตามด้วยตัวแปร x ตัวเดียวมันจะตอบ4มันจะตอบค่าคงที่ที่อยู่ข้างหน้า แต่เวลาเขียนลูกต้องใส่วงเล็บนิดนึงจะให้รู้ว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันคูณอยู่กับ 5x กำลัง 3 สุดท้ายในความเป็นจริงลูกดิฟเสร็จแล้วค่ะ แต่ไอตัวที่ลูกยังไม่เสร็จอ่ะก็คือลูกต้องเอาก้อนนี้ค่ะ คูณเข้าไป จัดการพหุนาม 15 x กำลัง2คูณ x กำลัง2ได้ 15x กำลัง4ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันทบทวนเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ ครูมีคลิปหมดเลยนะคะ ในช่องของครูไปดูได้หมดเลยค่ะ ทุกเรื่องที่ครูสอนที่ลูกจำเป็นจะต้องมีความรู้เพิ่ม 15คูณ4มันจะได้ 60 x ตรงนี้กำลัง1กำลัง2ได้กำลัง3ต่อไปเอา5คูณ2ก้อนนี้ค่ะ ได้บวก 10x ยกกำลัง4เพราะว่ากันนี้กำลัง1 4 5เป็นลบ 20x กำลัง3เพราะว่าลบ4คูณกับบวก5ก้อนนี้นะคะพจน์ที่คล้ายกันลูกจับมารวมกันได้ 15x กำลัง4กับ 10x กำลัง4ได้ 25x กำลัง4ลบ60กับลบ20เป็นลบ 80x กำลัง3นี่คือเสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้นะครับ ต่อไปสุดท้ายละสุดท้ายของคลิปนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ สุดท้ายของคลิปนี้ ฟังก์ชันที่มันอยู่ในรูปเศษส่วนครูจะยกไปทำให้ดูข้อเดียวนะคะ ก็คือ 3x บวก4หารด้วย x บวก1 y เท่ากับ 3x บวก4แล้วก็หารด้วย x ลบ1นะคะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะ มันจะใช้สูตร d u ส่วน v by dx มันมีค่าเท่ากับ1ส่วน v กำลัง2 v diff u ค่ะ บวก u ค่ะ แล้วก็ diff v ค่ะ ตัว u ของลูกก็คือตัวเศษค่ะ ก้อนนี้เปรียบเสมือนตัว u ค่ะ ก้อนนี้ก็คือเปรียบเสมือนตัว v ค่ะ ลูกหา dy by dx ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน v กำลัง2ลอกเลยค่ะ x ลบ1กำลัง2นะคะ แล้วก็ลอกตัว v ค่ะ ตัว v ตรงนี้ไม่ต้องดิฟนะคะ ลอกเลยค่ะ เป็น x ลบ1ค่ะ แต่ตัวที่ลูกจะดิฟครูน่าจะเขียนไม่จั่วขยับไปอีกหน่อย แต่ตัวที่ลูกจะดิฟก็คือตัว u ค่ะ ลูกดิฟ 3x บวก4แล้วก็ by dx แล้วก็บวก u u ของลูกคือ V diff u บวก u u ก็ยังเป็น 3x บวก 4 ค่ะ แล้วก็ diff v ก็คือ diff x ลบ 1 ค่ะ by dx แล้วทั้งหมดนี้ใส่วงเล็บมันนะคะ เพราะว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเราจะเอาไปแทนที่เลข 1 คือเราเอาไปคูณกับเลข 1 นั่นเอง ตรงนี้ครูขออนุญาตเท่ากับเยื้องๆ แล้วก็มาเขียนตรงแทนที่เลข 1 เลยนะคะ เป็น x ลบ 1 แล้วเราก็ diff ลัดก้อนนี้ค่ะ เรา diff ก้อนนี้ diff ลัด 3x มันก็ได้เลข 3 เฉยๆ diff 4 มันได้ 0 เพราะฉะนั้นก้อนนี้เรา diff แล้วได้ 3 เฉยๆ แล้วก็ไปบวกกับ 3x บวก 4 ค่ะ แล้วก็ diff dx by dx ก้อนนี้ค่ะ dx by dx เท่ากับ 1 diff 1 ก็ได้ 0 เพราะฉะนั้นก้อนนี้ถูกคูณด้วย 1 แล้วทั้งหมดนี้ มันถูกหารด้วย x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 เอา 3 คูณเข้าไปค่ะ เป็น 3x ลบ 3 บวก 3x บวก 4 เพราะว่าเอา 1 คูณเข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ ทั้งหมดถูกหารด้วย x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 จัดพจน์ที่คล้ายกันค่ะ 3x กับ 3x รวมกันได้เป็น 6x บวกนะคะ ไม่ใช่คูณ เลขชี้กำลังไม่เปลี่ยนค่ะ ลบ 3 กับบวก 4 จะได้ลบบวก 1 ค่ะ แล้วก็หารด้วย x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 นี่คือเสร็จแล้ว วันนี้ลูกได้ดิฟลัดไปด้วย ลูกได้ 7 สูตรไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูโจทย์ข้อที่2เนี่ยค่ะ ครูทำให้ดูเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้เป็นโจทย์ที่ครูให้ไป ครูจะให้การบ้านไป ลองไปหัดทำ ตรงนี้ขอให้ลูกดิฟลัดก่อนนะคะ ให้ลูกดิฟลัดเลย จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ข้อที่ 1 ค่ะ y เท่ากับ 3x กำลัง 2 ลบ 4x บวก 5 อันนี้เขียนขึ้นมามั่วๆเนี่ยค่ะ y เท่ากับลบ 7x ยกกำลังลบ 2 บวก 9x กำลัง 4 ลบ 5x บวก 1 ข้อ 3 y เท่ากับ 12x ยกกำลัง1ส่วน2บวก 7x ยกกำลัง 5 ลบ 9x ข้อที่ 4 ค่ะ y เท่ากับ 20x ยกกำลัง 3 ลบ 7x ยกกำลัง 2 บวก 12x ยกกำลังลบ 5 ข้อที่ 5 ค่ะ y เท่ากับ x กำลัง 2 บวก 1 หารด้วย โอ้ย เหมือนโจทย์ครูหรือเปล่า x กำลัง 2 ลบ 3 หารด้วย x บวก 5 ข้อ 6 ค่ะ y เท่ากับ 2x กำลัง 5 บวก 7x คูณอยู่กับ 4x ลบ 3 อันนี้เขียนขึ้นมาแบบลอยๆ ให้ลูกลองไปทำดูนะคะ จบ EP ที่ 1 ใน part ที่ 3 นะคะ ลูกได้ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรไปทั้งหมดเลยทั้ง 7 สูตรนะคะ เราจะทวนกันไปเรื่อยๆนะคะ ทั้ง 7 สูตร สัปดาห์หน้า ขอโทษค่ะ ไม่ใช่สัปดาห์หน้า EP หน้าค่ะ เราจะไปทบทวนเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตร u กำลัง n แบบที่มันเป็น u เต็มๆนะคะ สวัสดีค่ะ